พามาชมของสวยนะครับ แห้งๆเลยนะฮะตัวนี้เป็นเก่านอกนะครับ KOMATSU PC60 รุ่น 7 นะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิ เขมราฐรถไถซิ่งนะครับ จอดเลยนะฮะฝาครบนะครับ สลักบุ้งกีนะครับ ยังแน่นฟิตเปรี้ยเลยนะครับ เก่านอกนะฮะตัวนี้ไม่มีแอร์นะครับ เดี๋ยวจะให้ชมภายในนะครับ เสียดายไม่มีแบตนะครับได้ลองนะฮะ เท่าไหร่เนี่ย 7,020 ชั่วโมงนะครับ โอ้สวยมาก ประตูสนิท ตัวนี้ขายพร้อม เทเลอร์นะนี่ ชุดลากเลย เก่านอก นี่นะครับ เครื่อง โอ้ ได้ไปนี่คุ้มนะครับ บูมอาร์มสวยมากนะครับ อันนี้ โอ้แจ่ม เสียดายไม่มีแบบนะครับ จะได้ลองให้ชมเลยนะครับ นี่ สวยงาม ตัวนี้ไม่มีลายแยกนะครับ คนบุมแน่นๆนะครับฟิตเปรี้ยเลยนะครับ 300,000 ไปปลายๆนะครับสำหรับคันนี้ ตัวนี้แผ่นเพจนะครับ PC 60-7C นะครับ เปิดเบิ่ง โอ้ สวย ฟันเรียงสวยเลยนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ สวยมากนะครับ ท่านไหนที่สนใจก็ 0957326364 นะครับ โทรมาได้เลยนะครับ